อ้าว นี่เราฝันไปอยู่เหรอ เราทุกคนนั้นจะมีรถในฝันเป็นของตัวเอง จงมาเปลี่ยนความฝันให้เป็นเรื่องจริง ออกรถกับเราที่นี่ง่ายนิดเดียว เป็นยังไงบ้าง ตามไปดูเลย สวัสดีครับ วันนี้นะครับ อิ๊กคิว นะครับขอเสนอ Toyota Fortunner 2.4G ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ ปี 2019 คันนี้เลยนะครับ ได้เป็นสีขาวนะครับ รถคันนี้นะครับ สวยทั้งภายนอกภายในนะครับ และนี่คือเหตุผลที่คุณต้องซื้อรถคันนี้นะครับ ไปดูกันเลยครับ เรานะครับมีคุณภาพมาตรฐานรถยนต์มือ 2 นะครับ ของ Master Certified Used Car ของเราเลยนะครับ ก็คือเรามีการรับประกันนะครับ มีวารันตี 1 ปีนะครับ 30,000 กิโลให้กับลูกค้านะครับ 2 นะครับ เรามีการตรวจเช็คมาตรฐานนะครับ 210 จุดนะครับ โดยช่างผู้ชำนาญการนะครับ 3 ก็คือเรามีการเช็คนะครับ 13 โปรแกรมมาอย่างละเอียดจากช่างผู้ชำนาญการเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับซื้อไปสบายใจได้เลยครับ
อิ๊กคิว นะครับขออนุญาตแจ้งราคาเลยนะครับ ตอนนี้นะครับทางบริษัทเรานะครับก็มีราคาพิเศษให้กับลูกค้าเลยนะครับ ราคาพิเศษนะครับอยู่ที่นะครับ 845,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ ลูกค้านะครับสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ฟรีดาวน์0 บาทนะครับ ผ่อนยาวสุด 84 เดือนนะครับ ลูกค้าประวัติดีนะครับ ก็มีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับ เริ่มต้นเพียง 2.79% นะครับ ขั้นตอนการออกรถง่ายๆนะครับ เพียงนะครับลูกค้านะครับ มีรายได้นะครับ ออกรถได้ทุกอาชีพนะครับ ทางเรานะครับมีไฟแนนซ์นะครับรองรับทุกสถาบันนะครับ สามารถฝากรับจัดได้ทั่วประเทศเลยนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนนะครับ เพียงแค่ลูกค้านะครับ แจ้งความต้องการมาเพียงเท่านั้นนะครับ ก็สามารถเซ็นสัญญาได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับรถ Toyota Fortunner 2.4G นะครับ ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ ปี 2019 สีขาวคันสวยคันนี้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ เพจ Facebook หรือ TikTok นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ